อยากผอมแบบยั่งยืน แต่ไม่อยากอด ไม่อยากออกกำลังกายหนักใช่ไหม นี่คือ 9 นิสัยแบบญี่ปุ่นที่ช่วยให้คนหลายคนผอมได้แบบไม่ทรมาน นิสัยที่ 1 กินช้าๆ เริ่มจากง่ายที่สุด แค่กินให้ช้าลงนิดเดียว สมองจะมีเวลารู้ว่าตัวเองอิ่ม ไม่กินเกินโดยไม่รู้ตัว นิสัยที่ 2 เคี้ยวให้ละเอียด เคี้ยวช้า เคี้ยวละเอียด ช่วยให้ย่อยดีขึ้น แถมทำให้กินน้อยลงแบบไม่รู้ตัว นิสัยที่ 3 กินของจริง ไม่แปรรูป อาหารจริงๆ เช่น ผัก ผลไม้ เนื้อดีๆ อิ่มนานกว่า และไม่พุ่งน้ำตาลแบบอาหารแปรรูป นิสัยที่ 4 กินน้อยแต่บ่อย ไม่ต้องปล่อยให้โหดจนหิวสะสม กินนิดเดียวแต่กินให้สม่ำเสมอ ร่างกายจะไม่หวงไขมันไว้ นิสัยที่ 5 ดื่มน้ำก่อนอาหาร ดื่มน้ำหนึ่งแก้วก่อนกิน ช่วยลดความอยากอาหารได้แบบง่ายที่สุด นิสัยที่ 6 ใส่ผักทุกมื้อ หารสองจานอาหารของคุณด้วยผักเลย อิ่มเร็ว อิ่มนาน แคลน้อยมาก นิสัยที่ 7 เดินวันละนิด ไม่ต้องเข้ายิมนะ เดินวันละ 10-15 นาที ก็ช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญได้แล้ว นิสัยที่ 8 นอนให้พอ ถ้านอนน้อย ร่างกายจะอยากของหวานมากขึ้นแบบควบคุมไม่ได้ นอนดีๆ น้ำหนักลดง่ายขึ้นมาก นิสัยที่ 9 คิดบวกและให้รางวัลตัวเอง อย่ากดดันตัวเองจนเกินไป ทำได้ดีแล้ว ให้รางวัลเล็กๆ กับตัวเองหน่อย เพื่อให้สมองอยากทำต่อ เลือกเริ่มแค่หนึ่งข้อวันนี้ พอทำได้ คุณจะอยากทำเพิ่มเอง แล้วการลดน้ำหนักจะง่ายขึ้นแบบที่ไม่เคยคิดมาก่อน เริ่มง่ายๆ แล้วร่างกายคุณจะตอบแทนเอง